มีใครบางคนดับเปลวเพลิงที่หอคอยอุลตร้าลง ดาวอุลตร้าหลุดนอกวงโคจรและเข้าใกล้โลก นี่เป็นเพราะน้องชายเลโอที่มีชื่อว่าอัสตราขโมยอุลตร้าคีไป จึงเกิดศึกระหว่างพี่น้องอุลตร้าและพี่น้องเลโอ อัสตรา คืนอุลตร้าคีคืนมาดีกว่านะ ด้วยเหตุผลบางอย่าง อัสตรา ไม่ยอมตอบ พวกอุลตร้าจึงตกลงใจฆ่าอัสตรา แต่ว่าใครจะยอมให้น้องชายถูกฆ่าตายล่ะดังนั้นเลโอจึง
พี่ครับ เลโอ
เลโอ ยอมแพ้ดีกว่านะ
อัตราที่ทำอะไร
แย่แล้ว พวกอุลตร้ากำลังแย่ อุลตร้าคีมีพลังมหาศาลพอที่จะทำลายดาวทั้งดวงทีเดียวเลยนะ
หยุดอัตรา อย่าทำโง่ๆแบบนั้นนะ <laughs> อย่านะอย่าทำอย่างนั้นอัตรา อ้า ULTRAMAN คิง
คิง ทำลายอุลตราคีทำไมอ่ะ เรื่องกุญแจน่ะไม่เป็นไรหรอก แต่ว่าพวกเธอน่ะโง่มากนะรู้ไหม พวกเธอเกือบจะฆ่าผู้ที่อาจจะเป็น ULTRAMAN คนที่เจ็ด นั่นก็คือเลโอคนนี้ ดูดีๆสิ ไอ้เจ้าหมอเนี่ยมันเหมือนอัสตรามากนักหรือไงหืมจงดู ดู
อ้า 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 เอเลี่ยนบาบารู
หยุดก่อน บาบารูยังไม่ใช่ปัญหาใหญ่ ปล่อยมันไปก่อน สิ่งที่ต้องรีบทำตอนนี้คือหาทางยับยั้งไม่ให้ดาวอุลตราพุ่งเข้าชนโลกต่างหากล่ะตอนนี้ เวลาของเราเหลือน้อยลงทุกทีแล้ว ถ้าหากเราหาทางยับยั้งดาวอุลตราไม่ได้ทั้งโลกและดาวอุลตราจะชนกันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้และในที่สุดก็จะพินาศกันทั้งคู่นั่นแหละ
แต่อุลตราคีหักไปแล้วเนี่ย
ฉันอยากให้พวกเจ้าทุกคนกลับไปที่อุลตร้าแลนด์หาทางเบี่ยงเบนวงโคจรของดาวอุลตราออกไปจากระบบสุริยะ รีบจัดการซะเดี๋ยวนี้ครับ
การแก้ไขระบบโคจรต้องใช้เวลา แต่เวลามันเหลือน้อยลงทุกทีทุกทีแล้ว
เซเว่น ทำไมถึงไม่ทำตามคำสั่งของอุลตร้าแลนด์ล่ะหืม
ผมไม่ได้ฝ่าฝืนคำสั่ง ผมยอมสละได้แม้แต่ชีวิต เพื่อปกป้องอุลตร้าแลนด์เอาไว้ ผม ผมเชื่อใจในตัวของเลโอเขา
เข้าใจแล้ว ฉันก็คิดจะให้เลโอและอัสตราเป็นหนึ่งในพี่น้องอุลตราด้วย เซเว่น อ๋อไม่ใช่สิดัน ฝากบอกโอโตริเรื่องนี้ด้วยกันแล้วกันนะ
ครับ
แต่ว่า ดัน จะมีโอกาสได้บอกหรือเปล่า เพราะว่าดาวอุลตราน่ะใกล้เข้ามาทุกขณะแล้ว โอ้ยแล้วแล้วแล้ว
ช่วยด้วยครับผมกลัวตายครับ
ใครจะช่วย
ช่วยผมด้วยครับ
ผมเองก็แย่ๆอยู่แล้วจะไปช่วยไหวเหรอ
คำตอบออกมาแล้วล่ะค่ะ คุณซาโตะคะไม่มีวิธีใดที่จะสามารถหลีกเลี่ยงการชนครั้งนี้ได้เลย
ฉันไม่เชื่อ นี่เราทำอะไรไม่ได้เลยหรือไงอ่ะ เราได้แต่ดูโลกพินาศไปต่อหน้าต่อตาอย่างนั้นเหรอฮะเฮ้ยเจ็บใจนัก แต่ทว่า ในขณะนี้ ก้อนน้ำแข็งยักษ์ที่ลอยใกล้เข้ามา พยายามส่งคลื่นบางอย่าง มันคือสัญญาณอะไรกันแน่นะ
คุณโอโตริ
โลกเรากำลังจะถูกชนในไม่ช้านี่แหละ คนอื่นๆพากันบ้าคลั่ง แต่เธอกลับสงบใจได้
ถ้าโลกจะแตกสลายไปจริงๆเราก็คงทำอะไรไม่ได้หรอกค่ะ เพราะฉะนั้น
อัสตรา
ฉันอยากจะอยู่ใกล้กับคุณโอโตริค่ะ คุณโอโตริ
ลมอะไรอ่ะ
ลมยุพา
อายุ
อ้าวพ่อเอ้ยเร็วเข้าเร็ว
เร็วเร็วหนีพายุ
เร็วสิ
ไปหลบที่ไหนอะเนี่ย
ช่วยด้วย
เร็ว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 
โอ้ยจะหนีไป
โอ้ใคร
ใคร
ทางไหน
มาหัวเราะอะไรเนี่ยโอ้
มาหัวเราะอยู่ตรงนี้
โอ้ยไม่ได้มันดีใจอะไรของมันจะบ้าเหรอ
โอ้ หัวหน้ามรบุชิอยู่ที่ไหน
เขาไปเยี่ยมโอโตริที่โรงพยาบาลนะครับแต่ถ้าเรียกตัวไปเขาจะกลับมาทันทีครับ
เรียกเขากลับมาเดี๋ยวนี้เลย
ครับ
เดี๋ยวฉันเรียกเองดีกว่า ไม่รู้จะสั่งทำไม นี่ศูนย์แม็ก หัวหน้ามรบุชิตอบด้วย
บรมชิตพูดครับ
นี่ฉันทากาคุระ
ท่านนายพล
เราตัดสินใจจะจัดการกับดาวที่พุ่งชนโลกแล้วเราจะใช้ระเบิด ยู เอ็น หนึ่งศูนย์ห้า เอ็กซ์
ฮะ ยู เอ็น หนึ่งศูนย์ห้า เอ็กซ์ ถ้าเราใช้ระเบิดนั่น ดาวอุลตราก็จะถูกทำลายแตกเป็นเสี่ยงๆจะเกิดอะไรขึ้น กับพ่อแม่ของเรา พี่น้องของเราทุกคน
หัวหน้ามารุบุชิฟังอยู่หรือเปล่า
ครับท่านนายพล
เราต้องวางแผนในเรื่องนี้รีบกลับมาที่นี่โดยด่วนเลย
ครับผมจะรีบไป
สัญญาณอุลตรา แจ้งมาว่า ระบบวงโคจรอุลตรายังแก้ไขไม่เรียบร้อย ดาวอุลตรา ทำให้แรงดึงดูดของโลกเปลี่ยนไป ทำให้น้ำหนุนเนื่องขึ้นสูงและท่วมบ้านเรือนตามชายฝั่งและเกาะต่างๆเสียหายมาก เอาละระเบิด ยู เอ็น หนึ่งศูนย์ห้า เอ็กซ์ จะถูกปล่อยพรุ่งนี้เที่ยง
ท่านนายพลฮะ มีข่าวลือมาว่าดาวที่พุ่งชนโลกก็คือดาวอุลตรานะครับ
ระหว่างการประชุม เราก็ได้รับรายงานเรื่องนี้ แต่ว่า คงจะเป็นไปไม่ได้ที่มนุษย์อย่างเราจะสามารถ ตรวจสอบว่าเป็นจริงหรือไม่ถึงจะเป็นจริง เราก็หลีกเลี่ยงการใช้ระเบิดในครั้งนี้ไม่ได้ เพราะว่าเทคโนโลยีของเรามีจำกัด มันเป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้จริงๆขอให้ทุกคนน่ะ ไปพักผ่อนกันซะ แล้วก็ เตรียมพร้อมสำหรับในวันพรุ่งนี้ หวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจดีแล้วนะ
ครับ
ครับ อืม
เดี๋ยวก่อนครับ
อืมอืม
มีทางยกเลิกการปล่อยระเบิดไหมครับ
มารุบุชิ พูดอะไรออกมาอย่างนั้นนะฮะ
ถ้าหากว่า ถ้าดาวดวงนั้นคือดาวอุลตราล่ะครับท่านนายพล
มารุบุชิ
หัวหน้าครับ จนถึงบัดนี้พี่น้องอุลตราได้ช่วยรักษาโลกไว้จากอันตรายนับครั้งไม่ถ้วน พวกเขาเสียชีวิตช่วยเราเอาไว้ เราเป็นหนี้บุญคุณเขา และอย่าคิดทำสิ่งที่อาจจะทำลายพวกเขาอีกเหรอ
ทำไมคุณถึงคิดว่าดาวดวงนั้นคือดาวอุลตราเหรอ
นั่นเป็นเพราะว่า
หืม
เออ แล้วท่านรู้แน่แล้วหรือว่า มันไม่ใช่ดาวอุลตรานะครับ
ผมเข้าใจความรู้สึกของคุณ โมโรบุชิ ผมไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรโดยใช้อารมณ์ส่วนตัวได้ ผมเองก็ได้แต่ภาวนาว่า ดาวดวงนั้นน่ะคงไม่ใช่ดาวอุลตราหรอกนะ นี่คือเช้าวันสุดท้ายของโลก จะไม่มีความหวังของโลกเหลืออยู่อีกเลยเหรอ
อ้าว อ้าว โอ๊ย อ้าว ตายแล้วคุณโอโตริ อ้าว โอ๊ย โอ๊ย อ้าวคุณโอโตริ อ้าว อ้าว คุณโอโตริ
ฮะ
คุณโอโตริ
เออ ที่นี่ ที่นี่มัน
อย่าเพิ่งขยับตัวนะคะ
ทำไม ทำไมผมมาอยู่ที่นี่
หัวหน้าเป็นคนพาคุณกลับมาจากโรงพยาบาลมาพักที่นี่ค่ะ
หัวหน้า แล้วตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนอะ
เขาไปแล้วค่ะ จะมีการยิงระเบิด ยู เอ็น ใส่ดาวที่กำลังจะพุ่งชนโลกนะคะ
ระเบิด ยู เอ็น
เขาจะปล่อยระเบิดตอนบ่ายวันนี้ค่ะ
ไม่ได้ ทำอย่างนั้นไม่ได้
คุณโอโตริ
อ๋อ
คุณโอโตริ
อ๋ออ๋ออ๋อ
คุณโอโตริคุณยังไปไหนไม่ได้นะ
ผม ผมจะยอมให้เขาปล่อยระเบิดไม่ได้อย่างเด็ดขาดเลย
นี่คุณโอโตริ
อัสตรา
ใช่แล้ว ใช่จริงๆอัสตราตัวจริงถูกเอเลี่ยนบาบารุแช่แข็งและปล่อยให้ล่องลอยในอวกาศ เมื่อก้อนน้ำแข็งใกล้ดวงอาทิตย์อัสตราจึงเริ่มฟื้นพลังและส่งคลื่นสัญญาณออกมา
อัสตราจริงๆซะด้วย
หัวหน้า หัวหน้าคิดจะทำลายดาวอุลตราด้วยมือของหัวหน้าเองเหรอ
เกน
หัวหน้าจะทรยศต่อพี่น้องอุลตราอย่างนั้นเหรอ
ฉันคือแม็กฉันต้องปกป้องโลกเอาไว้
แต่ว่าหัวหน้าคืออุลตราเซเว่นนะ
โปรดเข้าใจด้วย ฉันไม่ใช่เซเว่นอีกต่อไปแล้ว
เฮ้ย อัสตรา ถ้าอัสตราไม่ทำเรื่องโง่ๆนั่นเฮ้ย
นั่นไม่ใช่อัสตรานะ มันคือเอเลี่ยนบาบารู
ฮะ
อัสตราตัวจริงน่ะอยู่ที่นี่
ฮะ เอ่อ เอ่อฮะ อัสตรา ฮะ อัสตรา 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 นี่ หน่อยไอ้เจ้าเอเลี่ยนบาบารุ เลโอ อัสตรา
พี่เลโอ
อัสตรา ไม่เป็นไรใช่ไหม
พี่เลโอ
ในที่สุด หน่วยแม็กก็เริ่มนับถอยหลังเพื่อที่จะปล่อยระเบิด ยู เอ็น หนึ่งศูนย์ห้า เอ็กซ์ แล้ว เลโอ จะมาทันไหม
หัวหน้าคะ มีรายงานมาจากหอสังเกตการณ์ค่ะ เลโอกับอัสตรากำลังมุ่งหน้ามายังโลกของเราค่ะ
แน่ใจเลย
ค่ะ
<laughs> อีกในไม่ช้าดาวอุลตราก็จะถูกทำลายลงแล้ว <laughs> ฮะ บ้าที่สุดไม่รู้ว่าพวกมันกำลังทำอะไรกัน ยิงมัน หยุดก่อน
เร็วเข้ารีบเอากุญแจไปเร็ว
พี่ครับ
ไปเลย
เฮ้ย อ๋อ พี่ครับ
อัสตรา
พี่ครับ
เร็วอัสตรา อัสตรา รีบเอาอุลตราคีไปแล้ว เราทำสำเร็จแล้ว ยอดเลย โย ขอบคุณมากนะ เลโอและอัสตรา ขณะนี้โลกรอดพ้นจากวิกฤตแล้ว สันติสุขก็ได้กลับมาเยือนดาวอุลตราอีกครั้งหนึ่ง และเปลวไฟแห่งความยุติธรรมก็โชติช่วงชัชวาลขึ้นอีกครั้งในหอคอยอุลตรา
ขอบใจพวกเธอทั้งสองคนนะ เพราะพวกเธอโลกและดาวอุลตราจึงปลอดภัย จะมีอีกเรื่องหนึ่งอุลตราคิงบอกว่าเขาอยากจะให้พวกเธอพี่น้องเลโอ เข้ามารวมกลุ่มกับพี่น้องอุลตราด้วย
เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยครับ
อัตราอยู่ไหนล่ะ
เขาก็ออกเดินทางท่ออวกาศเองนะครับ
งั้นเหรอ งั้นบอกเขาด้วยกันแล้วกันนะ
ครับ นี่ อัสตรา เฮ้ อัสตรา เฮ้ เราได้ร่วมกับพี่น้องอุลตราแล้ว
悪魔の惑星ブラックスターから謎の円盤が地球侵略に飛び立つ。君たちの愛するマックの運命は、スポーツセンターの仲間たちは、レオに戦いを挑んだ新しい敵、円盤生物シルバーブルーメの正体とは何か。来週もみんなで見よう、ULTRAMAN LEO。